วพี่น้องมาเบิ่งวิถีของริมคลองครับโอ้ยมาแล้วมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ของแท้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้มาแล้วนี่พายเรือริมคลองนี่ผู้ใดบ่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้มาเบิ่งเด้อครับป้ามีเส้นอะไรมั่งครับป้า
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่มัน
มาม่ามีไหม
มาม่าไม่มี
เอาเอาเป็นเส้นหมี่ก็ได้ครับโอ้นี่มาละครับก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้อันนี้ของแท้เลยนะป้าเนาะเนี่ยต้องลงมาใกล้ๆอุ้ยลื่นไหมอู้นี่จัดว่าเด็ดเลยมีครบเลยวิ่งขายจากนี่ไปถึงไหนป้า
ก็เนี่ยคลองแล้ว
เรือทั้งคลองเลยใช่ไหม
คลอง
อันนี้เขาเรียกว่าคลองบางใหญ่ใช่ไหมป้า
คลองมันใหญ่
อ๋อดูนะครับนี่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 ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้ครับก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้นี่ต้องมาดักรอตามริมคลองด้วยนะนะฮะนี่ของแท้แน่นอนนะครับนี่ใครจะเอาเส้นอะไรบอกได้เลยของแท้ครับพี่น้องนี่ของแท้
เส้นเล็กใช่ไหมเส้นเล็กใช่ไหม
ใช่ครับป้าจัดได้เลยอืมเอาแสบๆครับอ่ะดูวิธีดูวิธีนี่ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือบนบกนั่นนะฮะแต่ว่าเอามาลงเรือนี่เขาถึงจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้มีชั้นด้วยนะนี่อันนี้ก็จะเป็นแม่ค้าฝั่งนี้นะครับเป็นแม่ค้ามีเครื่องปรุงเครื่องปรุงไว้ให้เรียบร้อยนี่เดี๋ยวฮะควนทวนทวนขึ้นพี่น้องโอ้สุดยอดเลยฝั่งนั้นก็จะเป็นโชเฟอร์ฮะโชเฟอร์พนักงานขับเรือดูบรรยากาศริมคลองครับพี่น้องโอ้ยนี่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 สุดยอดเลยครับสุดยอดอีดีครับพี่น้องนี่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 ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้ครับของแท้